สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Hello English
English
โอ้วันนี้โรซี่หิวมาก
อ้าวทำไมไม่หาอะไรกินก่อนล่ะโรซี่
อ้าว <laughs> ผักทำอาหารเป็นไหม
แหมถามว่าทำเป็นไหม บอกเลยว่าแท็กเนี่ย ยิ่งกว่าทำเป็นเขาเรียกว่า expert เลยดีกว่า โอ้โห
Oh, really?
ไม่อยากจะโม้ตู้เย็นบ้านแท็กนะครับ
อืม
ขอบอกเลยว่าไม่เคยว่างเต็มตลอดเลย
ถ้าอย่างนั้นหมูเห็ดเป็ดผักผลไม้เพียบ
ไม่มีเลย
อ้าวไม่มีเลย
ไม่มีเลย
Okay, so what do you have in your fridge?
ไข่และไข่และไข่และก็ไข่
Okay, so you say you're an expert. So what dishes can you cook with your eggs?
โอ้โห เยอะแยะไปหมด โรซี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว ทั้งไข่เจียวไข่ดาว
Mm.
ไข่ตุ๋น ไข่ลวกที่ถนัดที่สุดนี่เลย ไข่ต้ม โอ้
Oh, okay.
อร่อยทุกเมนู ล่าสุดนี่โรซี่เออสงสัยอย่างหนึ่งแค่สงสัยตรงไข่ดาวนี่มัน
Mm.
star egg จริงเหรอ
Yeah, you're right. Okay, so we can't say star egg. We have to say fried egg.
อ๋อ เหมือนกับก็คือทอดไข่นั่นเอง
Mm. ใช
อ๋อ fried egg อย่างนี้คำต่อไปเกี่ยวกับไข่เลยที่แท้อยากรู้นะ
่
ก็คือไข่เจียว เออ ไข่เจียว
Oh, okay, so ไข่เจียว in English is omelette.
มาถึงไข่ต่อไปดีกว่าที่แท็กเนี่ยกินวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าครึ่งเล้าเลยนะ
Mm.
ไข่ต้ม
Oh, ไข่ต้ม
เออ
is easy. We say hard boiled egg.
อ๋อ ถ้ามีไข่ต้มมันก็ต้องมีไข่ลวก
Oh, okay, well, we just say soft boiled egg.
สุดท้ายดีกว่า ไข่ตุ๋น
Oh, okay, so this one we would say steamed egg.
steam egg อ๋อนี่ไข่ตุ๋นนั่นเองนะ
ถูกต้อง
ตอนนี้เรามาทวนคำศัพท์กันหน่อยดีกว่า เกี่ยวเรื่องไข่ไข่ครับ
Okay, so starting with the first word, fried egg,
ไข่ดาวครับ
omelette,
ไข่เจียวครับ
hard boiled egg,
ไข่ต้ม
soft boiled egg,
ไข่ลวกครับ
and finally steamed egg.
ไข่ตุ๋นครับ และนี่นะครับก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับไข่ไข่นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ Hello English ขอบคุณนะครับสถานที่ที่สวยงามแบบนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะโรซี่
Mm. Mm. <laughs> Hello, English. อืม ใช่สวยมาก
น่ามานอนสักประมาณ สามสี่ ปีนะ โรงแรมนะครับ
<laughs>
Beach Hotel นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมดูรายการของเราย้อนหลังได้นะครับที่อยู่ข้างล่างนี้เลยครับ วันนี้เนี่ยแท็กและโรซี่นะครับต้องขอตัวไปทำเมนูไข่กินกันก่อนเพราะโรซี่เนี่ยลูบท้องเนี่ย
ใช่ ใช่
ยังครับ
หิวมาก
โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
ไม่ได้กินอะไรมากี่วันแล้วเนี่ย เป็นรูปตลอดเวลาเลยเนี่ย
<laughs> สามวัน
สามวันโอเคขอเชิญนักเรียนไทยชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเข้าร่วมประกวดเขียนเรียงความภาษาอังกฤษในหัวข้อ A Journey ชิงรางวัลทัศนศึกษาณประเทศไอร์แลนด์พร้อมทุนการศึกษาเลยครับ